ซาลาห์พูดไม่เหมาะตำนานหงส์ออกโรงเตือนแรง ลิเวอร์พูลต้องเร่งเคลียร์ โอเว่นไม่ทน ชี้ชัดตัวแทนซาลาห์หากถึงเวลาต้องอำลา ทั้งหมดในคลิปนี้เรารวบรวมมาให้แล้ว สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกท่าน นาทีนี้คงไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงและน่าเป็นห่วงเท่ากับสถานการณ์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกแล้ว หลังจากการให้สัมภาษณ์สุดเดือดที่เหมือนเป็นการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ จนทำให้ดาวเตะอียิปต์ถูกวิจารณ์อย่างหนัก และล่าสุดถูกอาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมตัดชื่อออกจากทีมในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่บุกชนะอินเตอร์มิลานไปแบบหืดจับ ล่าสุด ตำนานกัปตันทีมและไอคอนของสโมสรอย่างสตีเฟนเจอร์ราร์ดก็ไม่อาจอยู่เฉยได้อีกต่อไปค่ะ เขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยชี้ว่าคำพูดของซาลาห์นั้นไม่ถูกต้อง และอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก ในรายการ The Breakdown เจอราร์ดได้เปิดใจถึงความรู้สึกของเขาค่ะ โดยยอมรับว่าเข้าใจความรู้สึกของซาลาห์ที่โมโหที่ไม่ได้ลงสนาม เพราะนักเตะทุกคนล้วนอยากเล่น แต่สิ่งที่ผิดมหันต์ในสายตาของตำนานผู้นี้คือคำพูดที่ว่าสโมสรโยนให้เขาเป็นแพะรับบาปกับผลงานที่ย่ำแย่ เจอราร์ดกล่าวเน้นย้ำว่า ชัดเจนว่าเขาโมโหที่ไม่ได้ลงสนาม ผมเข้าใจและเคารพ เพราะนักเตะทุกคนอยากลงสนาม แต่คำพูดเรื่องการโยนความผิดแบบนั้นมันผิด เขาต้องกลับไปคุยกับผู้จัดการทีม ต้องหันกลับมาสักนิด และอาจให้เฟอร์จิลฟานไดค์ช่วยเป็นตัวกลางว่า เราจะเคลียร์กันยังไงดี เรื่องนี้เพื่อแฟนบอลมากกว่าสโมสรด้วยซ้ำ เจอราร์ดมองว่าประเด็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องระหว่างซาลาห์กับสโมสรเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมรักเดินหน้าต่อไปด้วยความสามัคคี เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เจอราร์ดก็ได้ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของตัวเอง และเพื่อนร่วมทีมในอดีตมาเปรียบเทียบค่ะ เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่หลุยส์ ซัวเรสเคยมีปัญหากับเบรนดอน โรเจอร์สแบบตัวต่อตัว รวมถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่ของตัวเขาเอง ที่โดนใบแดงไล่ออกใน 30 วินาทีแรกของเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดว่าเมื่ออะไรสงบลง โมคงย้อนกลับมาคิดว่า ผมไม่น่าพูดแบบนั้นเลย อารมณ์มันพาไปจริง ๆ อย่างไรก็ตามเจอราร์ดยังคงย้ำชัดเจนว่าซาลาห์คือนักเตะที่ดีที่สุด และตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดของทีม และคือคนที่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลพ้นวิกฤตฟอร์มตกนี้ไปได้ หากปัญหานี้ไม่ยืดเยื้อจนบานปลายไปมากกว่านี้ สถานการณ์ล่าสุดลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันในวันเสาร์นี้ค่ะ และคำถามใหญ่คือซาลาห์จะได้กลับสู่ทีมหรือไม่ คำตอบถูกส่งสัญญาณมาจากอาร์เน่สล็อตหลังเกมชนะอินเตอร์ค่ะ กุนซือคนใหม่ของหงแดงได้เปิดทางให้ดาวยิงอียิปต์กลับคืนทีมได้ หากยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาด สล็อตกล่าวว่า ทุกคนเคยทำผิด ฉะนั้นประเด็นแรกคือ นักเตะคิดว่าตัวเองทำผิดหรือไม่ จากนั้นคำถามต่อไปคือ ระหว่างผมหรือเขา ใครควรเป็นฝ่ายเริ่มก่อน นั่นคือสิ่งที่ต้องหาคำตอบครับ นี่คือสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องเคลียร์ใจกันโดยเร็วที่สุดครับ เพราะทีมยังต้องการพลังของซาลาห์เพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ในความคิดเห็นของแฟนบอลทุกท่าน ระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และอาร์เน่สล็อต ใครควรเป็นฝ่ายเริ่มต้นยื่นมือเข้าหา เพื่อยุติวิกฤตความขัดแย้งนี้ก่อนกัน และการกลับมาของซาลาห์จะช่วยพลิกสถานการณ์ของลิเวอร์พูลได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์เรื่องนี้มาหน่อยค่ะ ข่าวต่อไป วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกประเด็นร้อนที่กลายเป็น Talk of the Town หลังเกม UEFA Champions League รอบลีกเฟสนัดที่ 6 ที่ลิเวอร์พูลบุกไปคว้าชัยเหนืออินเตอร์มิลานถึงถิ่นจูเซเป้เมอาซาโดยสกอร์หวุดหวิด 1-0 ประตูชัยเกิดขึ้นจากจุดโทษในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 88 ที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม จังหวะปัญหาเกิดขึ้นในนาทีที่ 87 เมื่ออเล็กซานโดร บาสโตนีกองหลังอินเตอร์มิลาน ถูกตัดสินว่าไปดึงเสื้อของฟลอเรียน เวียตส์มิดฟิลด์ตัวรุกของลิเวอร์พูลจากด้านหลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แม้ว่าจังหวะดังกล่าวดูเป็นการปะทะที่ไม่ได้รุนแรง แต่ผู้ตัดสินก็ชี้ไปที่จุดโทษทันที และเป็นโดมินิก โซโบสไลที่รับหน้าที่สังหารไม่พลาด ช่วยให้หงแดงคว้า 3 แต้มสำคัญกลับบ้านไปได้สำเร็จ ท่ามกลางความไม่พอใจของนักเตะและแฟนบอลเจ้าถิ่น หลังจบเกม ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเองก็ยอมรับออกมาตรงๆ ถึงความกังขาในจังหวะนี้ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายตัวเก่ง ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า จุดโทษนั้นดูเบา แต่มันก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสนามอื่นๆ เช่นกัน เป็นการยอมรับแบบตรงไปตรงมา แต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ว่า ถ้ามันเป็นจุดโทษตามกฎก็ต้องยอมรับ ขณะที่อดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลอย่างสตีเฟน วอร์น็อกก็ให้ความเห็นเสริมในมุมของแฟนบอลที่เน้นผลการแข่งขันว่า พวกเขาสมควรได้ไหม อาจจะไม่ แต่แฟนๆ คงไม่สนใจหรอกเมื่อทีมชนะ เป็นการตอกย้ำว่าในโลกฟุตบอลผลการแข่งขันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในทางกลับกัน ความรู้สึกของฝั่งอินเตอร์มิลานนั้นเต็มไปด้วยความคับแค้นใจ เฮนริก มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงของงูใหญ่ แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน โดยกล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาให้จุดโทษได้ยังไง ถ้าแบบนี้ทุกการปะทะในกรอบเขตโทษก็ต้องเป็นจุดโทษทั้งหมด สะท้อนให้เห็นว่ามาตรฐานการตัดสินในจังหวะนี้ค่อนข้างต่ำในสายตาของเขา ไม่เว้นแม้แต่ตำนานนักเตะอย่างคลาเรนซ์เซดอฟที่มาทำหน้าที่กูรูข้างสนาม ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน แม้จะยอมรับว่ากองหลังไม่ควรทำพลาด กองหลังไม่ควรทำแบบนั้น แต่การให้จุดโทษก็เบาเกินไปจริง ๆ ประเด็นที่น่าสนใจและถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างมากคือ มาตรฐานการตัดสิน หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า หากเหตุการณ์ดึงเสื้อเบาๆนี้ เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการตัดสินที่มักปล่อยให้เกมดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และมีการปะทะหนักๆได้มากกว่า มันจะมีการให้จุดโทษหรือไม่ คำตอบส่วนใหญ่มักจะชี้ไปในทิศทางว่าอาจจะไม่ให้ แต่แนวทางตัดสินในฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น ดูจะแตกต่างออกไป และมักจะมีการให้จุดโทษจากจังหวะการดึงหรือผลักที่ดูเบากว่าในลีกใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะกังขาแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วจุดโทษที่เกิดจากการดึงเสื้อเล็กน้อยนี้ ก็กลายเป็นประตูชัยที่ส่งให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะอันมีมูลค่ามหาศาลกลับมาได้สำเร็จ ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 3 แต้มนี้มันมีมูลค่ามหาศาล แต่ในฐานะแฟนบอลที่ติดตามเกมนี้อย่างใกล้ชิด เราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งข้อให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ คุณคิดว่าจังหวะดึงเสื้อของบาสโตนี่ใส่เวียตส์นั้น เพียงพอที่จะถูกตัดสินให้เป็นจุดโทษในเวทีระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ นาทีนี้คงไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงและน่าเป็นห่วงเท่ากับสถานการณ์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับลิเวอร์พูลอีกแล้ว หลังจากที่เขาถูกดรอปเป็นตัวสำรองถึง 3 นัดติดต่อกัน ดาวเตะอียิปต์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบหมดเปลือก ชี้ว่าเขาถูกสโมสรโยนให้รับผิดชอบทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือซาลาห์ยอมรับเองว่าความสัมพันธ์ของเขากับกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตได้ขาดสะบั้นลงไปแล้ว เป็นคำให้สัมภาษณ์ที่เผ็ดร้อน จนทำให้เขาถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมสำคัญที่บุกชนะอินเตอร์มิลาน 0-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สัญญาณความขัดแย้งที่รุนแรงถึงขนาดนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้อาจเกิดขึ้นจริง และท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมของซาลาห์นี่เอง อดีตกองหน้าชื่อดังของสโมสรอย่างไมเคิลโอเว่นก็ได้ออกมาให้ความเห็นผ่านพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นส์ถึงตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการมาแทนที่ซุปเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์หากเขาตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์จริงๆ โอเว่นกล่าวอย่างชัดเจนว่า เขา Antoine Semenyo เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขายิงประตูได้ แต่ถ้าซาลาห์ย้าย ผมมองว่าเซเมนโยคือคนที่เหมาะจะมาแทนที่ Antoine Semenyo ดาวเตะวัย 25 ปีของบอร์นมัธกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ สถิติ 6 ประตูในพรีเมียร์ลีกทำให้เขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในแนวรุกที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในลีก ซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มที่เข้าตาแบบนี้ทำให้ลิเวอร์พูลก็แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่จริงเช่นกัน สถานการณ์ในตอนนี้ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น เมื่อซาลาห์เตรียมตัวจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ในวันอังคารนี้ ซึ่งหมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาช่วยทีมจนกว่าจะเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่อนาคตของเขาจะถูกตัดสิน สำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ที่ลิเวอร์พูลจะพบกับไบรตัน ดูเหมือนว่าซาลาห์ก็ยังไม่น่าจะได้ลงสนาม เว้นแต่ว่าจะมีรายงานที่น่าสนใจจาก The Telegraph ออกมา สื่อดังระบุว่ากุนซืออาร์เน่อสล็อตเชื่อว่าซาลาห์อาจจะมองว่าการให้สัมภาษณ์แบบเดือดจัดนั้นเป็นความผิดพลาด และคาดหวังว่าจะมีการพูดคุยและเคลียร์ใจกันก่อนเกม แต่ไม่ว่าจะเคลียร์ใจกันได้หรือไม่ อนาคตของซาลาห์ก็ยังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม การย้ายทีมหลังรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานกำลังจะเป็นจริงหรือไม่ และลิเวอร์พูลจะยอมเสี่ยงกับเซเมนโยตามคำแนะนำของโอเว่นหรือไม่ คุณคิดว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในระยะยาว หากเขาตัดสินใจโบกมือลาลิเวอร์พูล อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ และกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดประเด็นฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ